สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกัน เราก็จะต้องมาไหว้พระที่พระบรมธาตุไชยากันค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ พระบรมธาตุไชยาเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นหนึ่งในสามของโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของภาคใต้ พระบรมธาตุไชยาตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบ ถนนรักนรกิจ หมู่ที่ สาม ตำบลเวียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับวันนี้นะคะเราก็จบทริปกันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆแวะมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อย่าลืมเข้ามาสักการะบูชาที่พระบรมธาตุไชยานะคะ สวัสดีค่ะ